อันนี้เรามาสร้างอัลบั้มรูปนะคะ การที่จะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องไปที่แทรก เลือกอัลบั้มรูป นะคะ แทรกเลือกอัลบั้มรูป อัลบั้มรูปใหม่ เราก็ไปเลือก สี่รูปภาพนะคะ มันก็จะออกมาเป็นการสร้างอัลบั้มรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้พื้นสีดำเรา จะเอาพื้นใหม่ เราก็มาที่ออกแบบนะเราก็เลือก ทีนี้ แต่ละสไลด์เนี่ย เราจะเปลี่ยนเราก็คลิก การเปลี่ยน แถบซูม สไลด์ที่สองรูปร่าง สไลด์ที่สามคลี่ สไลด์ที่สี่ เครื่องบิน สไลด์ที่ห้า การซูม สไลด์ที่หก เนี่ยนะบานเกตอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแต่ละสไลด์ ต่อไป รูป ในสไลด์ป้ายแถบสีดำแล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เลือก เลื่อนเข้า พอมาสไลด์ที่สองรูป แล้วก็เลือก เพิ่มลด แล้วก็เลือก ปัน นะคะ เราก็ ใส่เอฟเฟกต์ แต่ละรูปได้นะคะ ย่อขยายเนี่ยนะคะ